ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา 1 ปีสำหรับผู้ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านาย Phichet Thongdonfang รองผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนสาธิต เกิดวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2529 อายุ 35 ปี ภูมิลำเนา อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร ประวัติด้านการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและการสื่อสารการศึกษา แขนงคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 โรงเรียนบ้านนาชักหวาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 ปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 โรงเรียนบ้านจันทิมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ข้าพเจ้าขอรายงานการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดการประเมิน ดังนี้ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินงานกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมกับผู้บริหาร คณะครู จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมดำเนินการตามแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเข้าร่วมการประชุมกับผู้บริหารและคณะครู เพื่อดำเนินการพัฒนาตามโครงการต่างๆ ข้าพเจ้าได้มอบหมายจัดทำฐานข้อมูล ผลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้โปรแกรม SchoolMIS ทำปพ.1 ถึงปพ.7 มีการรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และแจ้งผลการเรียนให้ผู้ปกครองทราบ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้งตอนประชุมผู้ปกครอง ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ คือ สนับสนุนครูเข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา ตามที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้น ร่วมกับเครือข่ายความร่วมมือต่างๆ และจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โดยการสอบถามความต้องการในกิจกรรมของนักเรียน ผู้ปกครอง ในสิ่งที่ต้องการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการให้มีการทดสอบ และประเมินการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย โดยพิจารณาจากการพัฒนาของผู้เรียน ความประพฤติ สังเกตพฤติกรรมระหว่างเรียน การร่วมกิจกรรม และการทดสอบเพื่อประเมินผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตามประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ 1. นิเทศจากเขตพื้นที่การศึกษา และนิเทศชั้นเรียน 2. มีการกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานเดือนละ1ครั้ง 3. นิเทศกำกับติดตามเพื่อพัฒนางาน 2. มีการดำเนินกิจกรรมและพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนภาษาไทยดังนี้ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนสร้างความตระหนัก และให้ความรู้กับคณะครู และวางแผนดำเนินการในการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนภาษาไทยดังนี้ ร่วมประชุมชี้แจงและวางแผน ร่วมกับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภาคเรียนละ1ครั้ง ประชุมผู้ปกครองและขอความร่วมมือ ในการส่งเสริมนักเรียนอย่างต่อเนื่องภาคเรียนละ1ครั้ง ประชุมครูร่วมกัน และแต่ละสายชั้นจัดทำกระบวนการ PLC เพื่อแก้ปัญหาและส่งเสริมนักเรียนในด้านการอ่าน การเขียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย โดยนำแผนปฏิบัติการประจำปีไปสู่การปฏิบัติผ่านโครงการกิจกรรม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมกับคณะผู้บริหารโรงเรียนสาธิต ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำสื่อ และใช้กล้วยไข่โมเดล เป็นนวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวางแผนการนิเทศและติดตาม โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตร และมีการบันทึกการนิเทศ นิเทศจากเขตพื้นที่การศึกษา นิเทศชั้นเรียนเดือนละ1ครั้ง ประชุมคณะครูเดือนละ1ครั้ง ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมกับคณะผู้บริหารโรงเรียนสาธิต สนับสนุนการสรุปติดตามรายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมกันเพื่อสรุปการรายงานผลการดำเนินงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อทราบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวางแผนในการพัฒนางานในครั้งต่อไป การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุน ข้าพเจ้าได้ร่วมประชุมวางแผน ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี นำสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นระบบ มีการจัดตั้งคณะกรรมการ และคณะดำเนินงานจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมา รวมถึงโอกาส อุปสรรค จุดอ่อน จุดแข็ง เสนอแผนขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีการจัดสรรงบประมาณตามกลุ่มงาน ข้าพเจ้าได้ร่วมดำเนินกิจกรรมในโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมของการดำเนินงาน การเงิน และพัสดุ มีการดำเนินงานตามระเบียบของการเงินและพัสดุ มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการจัดเก็บควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด และมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าได้ช่วยผู้อำนวยการกำกับ ให้มีการจัดทำรายงานคงเหลือประจำวัน จัดทำบัญชีแยกประเภททะเบียนคุมต่างๆ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบภายใน เข้าติดตามและตรวจสอบความโปร่งใสและความถูกต้อง เพื่อแจ้งผลการดำเนินงานของกิจกรรม โครงการต่างๆ รวมทั้งข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานในครั้งต่อไป มีการดำเนินกิจกรรมระดมทรัพยากร และลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้
จัดทำแนวทาง แผน ในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยการระดมทุนจากผู้ปกครอง เพื่อติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาล
ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากบุคคล และหน่วยงานต่างๆ การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำแผนงาน โครงการ หรือจัดกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาครู ด้วยวิธีการหลากหลาย ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังข้าราชการครูในสถานศึกษา มีแผนการจัดการสรรหา พัฒนาความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของบุคคลให้เหมาะสมกับมาตรฐาน ภาระงาน และมีการดำเนินงานการบริหาร และพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการดำเนินการส่งเสริมวินัย และรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การลงเวลา การขออนุญาตออกนอกสถานที่ในเวลาราชการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนให้ความรู้ เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และการป้องกันการกระทำผิดวินัย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา
มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้ครูรับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเลื่อนวิทยาฐานะแบบใหม่ วPA เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ จัดอบรมส่งเสริมให้ครูพัฒนาทักษะทางด้านการใช้โปรแกรม การจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ และจัดกิจกรรมสร้างปฏิสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครู
การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้ร่วมดำเนินการจัดทำแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบาย และมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนดให้มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ และพื้นที่สนาม โครงการประชาสัมพันธ์โรงเรียน โครงการบริหารจัดทำเอกสาร สนับสนุนการเรียนการสอน โครงการอาหารกลางวัน โครงการจัดส่งเสริมการจัดตกแต่งอาคารสถานที่ มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด 2. มีการดำเนินการให้สถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน ดังนี้ 1. ประชุมวางแผนโครงการ มีกิจกรรมปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครอง และชุมชน 2. จัดทำแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 3. ดำเนินการตามแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 4. ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ 5. จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1.2.1 มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่
ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางนโยบาย อาศัยหลักการ การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสถานศึกษา เข้าร่วมการประชุม เพื่อรับทราบนโยบายทางการปฏิบัติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1โดยนำนโยบายที่ได้รับมาสู่การปฏิบัติในโรงเรียน
1.2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา
ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้คำปรึกษาแก่ครู ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และใช้กล้วยไข่โมเดลเป็นนวัตกรรม
1.3 ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา 1. การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มงานทั้ง 4 งาน ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 2. มีแผนงานการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน
โดยได้นำ Twins Model และวงจรคุณภาพ PDCA มาใช้ในการดำเนินการบริหารงานของสถานศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายและวัตถุประสงค์ของโรงเรียน
3. ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ 4. มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ 5. มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน 6. มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา
7. มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ด้านผู้เรียน มีคะแนนการประเมินต่างๆ อยู่ในระดับที่สูง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 86.73 คะแนน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 71.75 คะแนน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 72.52 คะแนน สูงสุดในเขตพื้นที่การศึกษา และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถสอบเข้าห้องเรียนพิเศษของโรงเรียนมัธยมชั้นนำของจังหวัดได้เป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้า นาย Phichet Thongdonfang ได้ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษา ตามนโยบายของท่านดร.มีชัยพลทองมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ด้วยการปฏิบัติตนตามหน้าที่ เป็นผู้ประสานงานที่ดี นำเทคโนโลยีมาใช้ ครองใจเพื่อนร่วมงาน ยึดมั่นประโยชน์ผู้เรียน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอขอบคุณครับ